รวยได้ง่ายๆ รวยได้แน่ๆ แค่คุณรู้เรื่องนี้ค่ะทุกคน วันนี้คุณอยากรวย คุณอยากประสบความสำเร็จ ครูพีทบอกเลยนะ ครูพีทเอาเคล็ดลับหนึ่งมาบอกค่ะ หลายๆคนชอบถามมากเลยนะ ว่าจากการที่เป็นแม่บ้านขอเงินสามีใช้เลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ย มามีธุรกิจออนไลน์หรือมียอดขายหลักร้อยล้าน มีกำไรหลักแสนหลักล้านต่อเดือนเนี่ยทำได้ยังไง ครูพีทบอกเลยนะ มันไม่เกี่ยวเลยค่ะว่าคุณเรียนจบอะไรมา อายุเท่าไหร่ การศึกษาเท่าไหร่ และเป็นใครมาจากไหน แต่สิ่งที่ครูพีทจะบอกคุณว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จร่ำรวยในการทำออนไลน์คือ คุณแค่เพิ่มทักษะความสำเร็จของการทำออนไลน์ค่ะ หลายๆคนคุณรู้ไหมว่าเมื่อก่อนครูพีทไลฟ์สดไม่เป็นพูดหน้ากล้องไม่ได้แต่งภาพไม่ได้ตัดต่อวิดีโอไม่เป็นยิง ad โฆษณาไม่ได้ สร้างตัวตนไม่เป็นไม่รู้เรื่องจากคอนเทนต์ไม่รู้จักการใช้คำไม่รู้อะไรทั้งสิ้นบนออนไลน์ แต่สิ่งที่มันง่ายที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะร่ำรวยคือ เพิ่มทักษะหรือความเชี่ยวชาญนั้นลงไป และจะเพิ่มยังไงล่ะคะ ก็เพิ่มจากการใช้เวลาในทุกๆวันเรียนรู้ฝึกฝนและลงมือทำมันอย่างต่อเนื่องค่ะครูพีบอกเลยนะ แค่คุณเรียนรู้ฝึกฝนลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้ลงมือทำใส่ทักษะความสำเร็จลงไป เพราะทุกวันนี้ค่ะ การศึกษาหรือสิ่งที่คุณเรียนมา คุณเดินออกจากรั้วมหาลัยเนี่ย คุณแทบไม่ได้ใช้เลยทั้งนั้น หรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นความรู้ที่อยู่ในตัวคุณ ถ้ามันไม่ได้เพิ่มมูลค่า หรือมันไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น หรือตอนนี้ตลาดไม่ได้ต้องการเนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ทักษะนั้นได้อยู่ดีค่ะ แต่คุณรู้ป่าวว่าการเกิดเป็นคนคือคนเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ค่ะ และไม่มีขีดจำกัดในการพัฒนาด้วย ดังนั้นครูพีทเป็นคน คุณก็เป็นคนเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพใดสถานะไหนค่ะ ถ้าคุณอยากรวยหรือว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นในจุดที่คุณมีค่ะ คุณแค่ใส่ทักษะ หรือว่าเพิ่มความรู้ความเชี่ยวชาญเข้าไปค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถมีชีวิตใหม่ เหมือนที่ครูพีทมีได้แน่นอนค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครเจอผู้หญิงคนนี้มีแต่พลังงานดีๆแน่นอน กดติดตามครูพีทไว้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ